ข้าวหมกไก่ในหม้อหุงข้าวค่ะ อันดับแรกเราจะหมักไก่ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นสามเกลอนะคะ ผงขมิ้น พี่แคทกลัวมันจืดนะคะ จะใส่เป็นซอสฝาเขียวนิดหน่อยรสดีเพิ่มความนัวค่ะ ก็น้ำตาลทรายนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นนมสด ขยำขยำเข้ากันนะคะ เราจะหมักทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปหุงข้าวกันเลย อันนี้จะเป็นข้าวที่ซาวน้ำแล้วนี่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะรอไก่หมักไว้อีกสักพักนะคะ ทีนี้เราจะเอาน้ำที่หมักไก่นะคะ เทเป็นน้ำหุงข้าวไปเลยง่ายๆ กลัวสีมันเหลืองเกินไปเดี๋ยวจะเอาน้ำเปล่าผสมเข้าไปนะคะ หรือว่าใครจะทำเป็นน้ำสต๊อกมาใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเราจะเอาไก่วางบนข้าวไปเลยนะคะ เสร็จแล้วปิดฝาแล้วก็กดหุงได้เลยโอ้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูว่าเนื้อมันจะเปื่อยดีไหมโอ้เปื่อยมาก นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวหมกไก่ในหม้อหุงข้าวของเรามาชิมกันเลย วันนี้ไม่มีตัวช่วยนะคะ พี่กรณ์ไปขายไม้กวาดน้องแก้มก็ยังไม่เลิกเรียน กินกับน้ำจิ้มนะคะร้อนๆเลยทุกคนนี่ อร่อยมาก ข้าวหอมกลิ่นเครื่องเทศ ไก่ก็เปื่อยพอดี อร่อยเลยคำนึงค่ะ อร่อย ไปลองทำตามกันดูนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครมีเมนูไหนอยากแชร์เข้ามาอีก คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ